สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้านะคะ9:17 นที่ยูทาห์วันที่ April เนาะ the third 3 เมษายน 2568 นะคะ ถ้าเป็นที่กรุงเทพตอนนี้ก็ 10 โมง 4 ทุ่มนะคะถ้าฝั่ง East Coast ก็เร็วกว่าเรา 2 ชั่วโมง นะคะ ก็ 11 โมง ช้ากว่าเราก็ Portland Oregon Washington State ตัวนี้ก็ อย่าง อิลลินอยก็ พวกนี้ช้ากว่าเรา 1 ชั่วโมงนะคะแต่อย่างอิลลินอยก็เร็วกว่าเราชั่วโมงอย่างเท็กซัสก็ 10 โมงนะคะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องTaking over business นะคะการทำธุรกิจโดยเฉพาะกลุ่มวีซ่า E นะคะโดยเฉพาะ E2 ที่ไปซื้อธุรกิจร้านอาหาร นะคะ จากคำแนะนำของทนายความที่เขาทำเรื่องนะคะหรือ คนที่มีความชำนาญทำเรื่องทำวีซ่าธุรกิจ E2 เนี่ย ถ้าไปซื้อธุรกิจต่อมันจะเร็วกว่านะคะตามที่ฟังมานะคะสำหรับความคิดเห็นของตัวเองนะบอกทีหลังนะคะ ทีนี้พอไปซื้อธุรกิจต่อทำธุรกิจอะไรมันก็ง่ายใช่ไหมคะเขามี EIN อยู่แล้วมีประวัติอยู่แล้วใช่ไหมคะคุณก็ดำเนินงานได้เลยคุณ sales tax อะไรเงี้ยอย่างคุณขายอาหารเนี่ยคุณก็ต้อง มีพวก sales tax ใช่ไหมคะคุณจ้างงานคุณต้องมี withholding tax ถูกไหมคะ employer ID แล้วก็มีFederal ID มันต้องมีอยู่แล้วเวลาคุณจดบริษัทเสร็จไม่งั้นคุณไปเปิด business banking อะไรไม่ได้ถูกไหมคะมันก็ง่ายสำหรับพวกขอ license ต่างๆ อย่าง health insurance no not health insurance health department ที่มาตรวจนะคะก็คือมันง่ายกว่าที่คุณจะไปเปิดธุรกิจใหม่นะคะ แต่สำหรับตัวเองที่ประสบการณ์ที่เห็นนะแม้ว่า คุณจะไปซื้อธุรกิจเดิมที่ run อยู่แล้ว ถ้าเปลี่ยน owner เนี่ยคุณต้องแจ้ง Health Department นะคะ สมมติคุณมีแอลกอฮอล์ license เนี่ยคุณก็ต้องแจ้ง county ที่ออกใบนั้นนะคะ ถ้าคุณไม่ทำแสดงว่าคุณทำไม่ถูกนะคะ ถ้าเขามาเจอทีหลังคุณก็ซวย อันนี้ ไม่รู้ทราบว่ากลุ่มทนายความเขาทราบเรื่องนี้ไหมพี่นัทสวัสดีค่ะ วันนี้มาเร็วค่ะพี่เมื่อเช้า เมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับหรือยังไงไม่รู้หรือว่าแก่หรืออะไรไม่รู้ไม่ทราบนะพี่เนาะมันบางทีมันก็หลับดีหลับไม่ดีเนาะแล้วแต่ถ้าเครียดๆก็หลับไม่ดีก็ใช้ อะไรนะไอ้มันเราไม่กินยาอยู่แล้วเราไม่คนชอบกินยาเราก็กินอะไรเมลาโทนินใช่ไหมที่มันเป็นเวธรรมชาติช่วยนอน แต่พี่นัทสบายดีก็มาเจอพี่นัทก็เหมือนเตือนแบบให้ไปปลูกผัก ขอตอนนี้ยุ่งมากเลยต้องเคลียร์เรื่องภาษีอากรนะคะก็คือยังทำไม่ได้เดี๋ยวไปทำหลังบ้าน นะคะดินซื้อมาหลายปีก็ยังไม่เสร็จสักทีเอามาคุยเรื่องภาษีอากรต่อเนาะเรื่องธุรกิจ แต่วันหนึ่งพี่นัทอยากทำธุรกิจก็จะได้ทราบเรื่องอย่าง เรื่องรอบโต๊ะอะไรเงี้ยมันก็ไม่เสียหายอะไรถูกไหมพี่ เนี่ยเนาะ นะคะก็เรื่องพวกนี้คุณก็ต้องเปลี่ยนแต่ถามว่าถ้าคุณยังไม่เปลี่ยนแล้วยื่นเรื่องเลยเนี่ยไปพร้อมกันมันก็เร็วใช่ไหมคะถ้า E2 ด่วนบางทีอาทิตย์เดียวก็ผ่านแล้วถูกไหมคะถ้าเอกสารพร้อมใช่ไหมคะนี่คือความเร่งด่วนของคนที่ทำวีซ่าลงทุนถูกไหมคะ เป็นที่เข้าใจได้ก็คือ no complaint no comment แต่ในฐานะ นักภาษีอากรและ tax professional ที่เห็นประสบการณ์ตรงแล้วก็กลุ่มลูกค้า แล้วก็จากที่เราศึกษามาเนี่ย ถ้า you ไป take over business เนี่ยสมมติเขาเปิดมาหลายปีละ you ทราบประวัติเขาแค่ไหนเขา commit fraud หรืออะไรมีคนไม่รักเขาหรือเปล่าเพราะว่า ถ้าสมมติอันนี้นี่คือ rule ที่ต้องทราบถ้า IRS suspect fraud เนี่ยก็คือไม่มี statute limitation ก็หมายถึงว่าไม่มีกำหนดนะเขาสามารถ go after คุณได้ตั้งแต่เปิดธุรกิจเลยนะคะแต่ in general ก็คือโดยทั่วไปเนี่ยถ้า ไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยเขามีสิทธิ์เข้าไปดูได้3ปีนะคะเขามีสิทธิ์เข้าไปดูได้3ปี payroll tax business tax อะไรก็ตามอันนี้เฉพาะกรมสรรพากรของอเมริกาทั้ง federal level แล้วก็ state level นะคะ แต่บางรัฐก็ดีหน่อยอย่างรัฐเพนซิลเวเนียเนี่ยถ้าเขาตรวจคุณแล้วปีนึงเขาจะไม่มาตรวจคุณอีกเลย นะคะหรือถ้าเขาตรวจเจอแล้วแล้วคุณทำผิดมาก่อนคุณ อย่างมีลูกค้าเราที่เราไป take over มาเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วที่รัฐเพนซิลเวเนียโชคดีมาก ภาษีนี่เละตุ้มเป๊ะนะคะแล้ว sales tax นี่คือไม่รู้เรื่องเลย sales tax คนหนึ่งทำ บัญชีคนหนึ่ง payroll คนหนึ่งคือน้องเขาไม่รู้เรื่องอะเนาะ เราก็เข้าใจนะคนทำธุรกิจไม่รู้เรื่องแต่ทำอาหารเก่งเงี้ย เอาเป็นว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นทำไมไปทำอย่างนี้แล้วก็เปลี่ยนบัญชีทุกปีอะไรเงี้ย เขาก็มีข้ออ้างอย่างนั้นอย่างนี้เนาะช่วงแรกๆก็ปัญหาเยอะเหมือนกันที่ต้องแก้ปัญหาให้แล้วก็ sales tax เนี่ยก็คือค้างเยอะมากนะคะแล้วเราก็ไปพยายามแก้ ไปให้ทีมแก้แล้วก็แก้ได้มันยังไม่หมดต่อมารัฐเพนซิลเวเนียออกกฎหมายว่าโอเคถ้าเขาตรวจคุณแล้วน่ะเขาจะไม่ตรวจคุณอีกจบข่าวเลยงานนี้สิ่งที่หมกหมังไว้ปีก่อนไม่ต้องแก้แล้วโชคดีเป็นเยอะนะเกือบแสน เราก็ถือว่าโชคดีของน้องไปนะคะเราก็สบายใจเวลาเรา take over ต่อนะคะเพราะว่าเขามาตรวจปีที่เราทำพอดีซึ่งเราทำให้มันถูกต้องอยู่แล้วถูกไหมเวลาเรา take over business อย่างลูกค้าเรามาเนี่ยเราจะพยายามอธิบายคอนเซ็ปต์ว่า โอเค ที่ผ่านมาเราทยอยแก้ปัญหานะ แต่มาทำกับเราปีปัจจุบันต้องถูกต้อง ต้องทำตาม concept Nobody perfect นะคะ เรื่องเอกสารเรื่องอะไรไม่มีใคร perfect แต่สำหรับเรา IRS state ต้องเป๊ะนะคะก็คือต้องเป๊ะหมายถึงว่า report ต้องตรงนะคะแล้วก็เวลาเราดึง report เนี่ยเราเข้าไประบบของลูกค้าเลย ไม่ได้ไปโกงไปอะไรนะคะเราไม่ commit fraud อยู่แล้ว เพราะเรา เรื่องนี้ professional licensing เนี่ยมันถือมากนะคะ แล้วก็คือ เราไม่มีนโยบายถ้านักบัญชี เป็น fraud เป็นคนที่โกงเนี่ยคุณไปจ้างเขาไม่ได้แต่ก็เยอะนะคะ ทั้งเมืองไทยทั้งอเมริกามันก็มีปัญหาเยอะเหมือนกัน Nobody guarantee ว่าเขาจะดีแค่ไหนแต่สำหรับเราก็อายุยังไม่เยอะเราก็ยังอยู่ในวงการนี้อีกนานเนาะ ก็หลายปี แล้วลูกน้องที่กรุงเทพก็เด็กๆทั้งนั้นนะคะก็มีแก่2คนกับเพื่อนกันที่เป็นผู้จัดการนะคะส่วนที่อเมริกาก็เป็นพาร์ทไทม์เขาก็เป็นแม่บ้านนักเรียนนอกอะไรกันบางคนก็ทำงานประจำหน้าที่การงานดีเงี้ยมาช่วยเราทำนะคะอย่าง CPA เพื่อนเราอีกคนเขาก็เป็นระดับใหญ่ของ firm แล้วใช่ไหมก็มาช่วยเราเวลาหลังหน้าภาษีก็มาช่วยแก้เคสถูกไหมคะแล้วก็หรือมีอะไรใหม่ๆมาเราก็มานั่งคุยกันอย่างทีเราไม่ทันข่าวช่วงเนี้ยเราไม่ได้ดูข่าวเลย ไม่ใช่ไม่ดูข่าวยังตามคุณพี่ทรัมป์อยู่นะท่านประธานาธิบดีออกมาได้ทุกวันท่านโด่ดังสง่าพี่แนทแฟนคลับแก <laughs> เราต้องตามเพราะว่าโดยเฉพาะเรื่องภาษีอากรเนี่ยเราจะใกล้เคียงมากล่าสุดก็คือเห็นบอกว่า จะให้ IRS ปัจจุบัน IRS Commissioner เนี่ยก็คือถูกแต่งตั้งโดยประธานาธิบดีคนปัจจุบันใช่ไหมคะ โดยทั่วไปเรามองว่าเรื่อง IRS เรื่อง state เนี่ยไม่ควรเกี่ยวข้องกับการเมืองถูกไหมคะก็คือต้องไปตรงกลางเหมือน Federal Reserve เหมือน Bank of Thailand Governor อะไรเงี้ยก็คือไม่ต้องเกี่ยวกับการเมืองใช่ไหมคะChair Powell อะไรเงี้ยคือเราพยายามเราจะตามพวกนี้นะเพราะว่าเราเป็น ดูเรื่องธุรกิจอยู่แล้วใช่ไหมคะIRS ก็เช่นกันอย่าง Commissioner หลายๆคนเนี่ยเขาพยายามไม่ยุ่งกับการเมืองใช่ไหมคะเขาก็จะทำตามโดยที่เราอบรมถูกอบรมสั่งสอนมาน่ะเปลี่ยน ไม่กี่รุ่นละ คือกรมสรรพากรเนี่ยจะไม่ disclose information ให้กับ immigration ถูกไหมคะแล้วก็ ไม่งั้นเขาจะมีออก ITIN ออกมาทำไมถูกไหมคะ ITIN นี่คือเพื่อคนที่ไม่ถูกกฎหมายถูกเปล่า แล้วก็คือเพื่อภาษีเลยเก็บภาษีอย่างน้อยคุณก็ต้องจ่ายภาษีถูกเปล่าคุณทำงานที่นี่คุณจะอยู่ถูกต้องไม่ถูกต้องก็ตามใช่ไหมคะสมมุติอย่างกลุ่มที่เข้ามาเนี่ยแล้วโดดเงี้ยก็ถือว่า overstay ใช่ไหมคะแต่คุณ legally enter อย่างโดยเฉพาะกลุ่มคนไทยอย่างพวกเราอยู่ไกลข้ามน้ำข้ามทะเลมาเนี่ยพวกเรา legally enter แต่ก็จะมีกลุ่ม border ที่เขา walk เข้ามาโดยไม่มี documentation อันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งใช่ไหมคะก็คือต้องแยกจากกัน แต่คนที่ทำ ITIN เนี่ยใครก็ทำได้ถ้ามีพาสปอร์ตตัวจริงนะคะแล้วก็มีคน verify ถ้าไม่ verify ตอนนี้รู้สึก ไม่ใช่รู้สึกนะคะมันมีระบบที่แบบว่าคุณสามารถนัดไปเจอเจ้าหน้าที่อย่างเราเนี่ยเป็น ITIN agent ตอนนี้ก็คือ deem to expire เพราะว่าเอกสารส่งไปเมื่อปีที่แล้วบอกว่าไม่ได้รับกรรมช่างมันดิฉันยังไม่ตามเพราะว่าดิฉันทำ ITIN ปีหนึ่งไม่เกิน10-15รายนะคะแต่จริงๆก็คือยังทำให้ลูกกลุ่มลูกค้าอยู่โดยการกรอกเอกสารแล้วก็นัดให้เขาไปเจอเจ้าหน้าที่เพราะมันจะเร็วกว่านะคะแล้วก็ไม่ต้องส่งพาสปอร์ตตัวจริงนะคะก็คือคุณไม่ส่งพาสปอร์ตเขาไปส่งไปให้ immigration หรอกมันดีสำหรับคุณ คุณเสียภาษีนะคุณถูก กักถูกอะไรเอาภาษีอากรเชิญเลยแล้วเขาอย่างน้อยก็เป็น good cause ที่ดีคุณจะได้เอาตัวรอดแต่ไม่ใช่ว่าไปเดินทางสเปะเหระกินเหล้าเมายาทำผิดกฎหมายนะคุณจะดีแค่ไหนเสียภาษีแค่ไหนเขาไม่เอาคุณไว้หรอก ให้เป็นคนสงบเสงี่ยมเจียมตัวนะคะอันนี้ก็พูดตรงๆว่ากลุ่มลูกค้าเราไอทีเยอะนะคะทั้งเป็นลูกน้องมาเป็นเจ้าของธุรกิจถามว่าแบรนด์เฮด มีความวิพากษ์วิจารณ์กลุ่มน้องๆเขาไหมไม่อ่ะเราสนับสนุนทุกคนทำธุรกิจอยู่แล้วถูกไหมคะก็คือการทำธุรกิจ small business ใน US เนี่ยก็คือเป็นการช่วยทำให้ running ทำไม US เป็นประเทศที่เขาพัฒนา เพราะว่าเขามี small business เยอะ มีชนชั้นกลางแบบแวนเนี่ยเยอะมีเจ้าของธุรกิจเยอะนะคะเราก็เป็นอะไรที่เปิดกว้างสำหรับทุกคนถูกไหมคะเราก็ เรากลุ่มก็หนึ่งก็ อย่างแหวนเพชรก็ถือว่าเป็นกะเหรี่ยงคนหนึ่งเนาะเดี๋ยวนะ อาจจะ among กลุ่มกะเหรี่ยงที่มีความรู้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็คือช่วยได้มากที่สุดแต่ถามว่าลึกๆแล้วตัวเองสนับสนุนให้คนมาโดดไม่ค่ะนั่นหมายถึงคนทำผิดกฎหมายไม่ โดยจรรยาบรรณเราไม่นะคะแต่ถ้ามาแล้วก็ตั้งใจทำมาหากินอย่าทำผิดกฎหมายเสียภาษีนะคะ ITIN ก็ยื่นแบบได้นะคะ ITIN เป็นเจ้าของธุรกิจได้เปิดแบงก์ได้ มี credit score นะคะไปเช่าตึกก็ได้นะคะถ้า build credit score นาน อันนี้ในอนาคตโดยเฉพาะกลุ่ม ITIN ที่มาเขามีลูกเป็นอเมริกันกฎหมายยังไม่เปลี่ยนนะคะเด็กอายุ21ทำเรื่องสปอนเซอร์ใบเขียวให้พ่อแม่ได้ เออ ใช่ไหมคะก็คือพ่อกับแม่เขาก็ทำได้อันนี้ถ้าใครไม่ทราบไปปรึกษาใน immigration ดูหรือไปอ่าน forum ของกลุ่มคนไทยอย่างรุ่นเราเนี่ยมาทำวีซ่ามากันเองอย่างรุ่นเรากับพี่แนทเนี่ยก็คือ ตั้งแต่ไม่มี Facebook แล้วนะคะเราก็ศึกษาพวกนี้มาอย่างเราแบบทำวีซ่ามาเองแต่ by the way I'm legally enter แล้วก็ marry นะคะดิฉันมาถูกกฎหมายค่ะนะคะแต่ดิฉันไม่เคยรังเกียจใครอย่างน้องๆเจ้าของร้านอาหารหลายคนก็แบบมา สร้างเนื้อสร้างตัวนะคะบางคนเป็นนักเรียนมา บางคนแต่งงานมาหย่าบางคนมา K1 วุ่นวายไปหมดบางคนมาวีซ่าท่องเที่ยวมาเปลี่ยนเป็นวีซ่านักเรียน โดดนะคะแต่งงานไม่ประสบความสำเร็จก็มี nobody แบบ perfect นะคะเขาก็ต้องการ life ที่ perfect ทุกคนนะคะแต่ก็คือเราเลือกไม่ได้มันเป็นบุญวาสนาเหมือนเจอเนื้อคู่เนาะพี่แนทเนาะ เราเลือกไม่ได้ใช่ไหมคะเราคิดว่าเขาดี เขาก็ไม่ดี อันนี้คุยเรื่องภาษีอากรมาไปเสือกเรื่องชาวบ้านเขาอีกว่าไม่ใช่มันเกี่ยวกันพันกันหมดนะคะเพราะว่าภาษีอากรอย่างคู่สมรสเนี่ย มันก็เกี่ยวพันอย่างเขาหนี้เยอะนะ you ไป file tax joint กับเขาคือมีภาระหนี้ปีนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นดูดีๆนะคะแต่งงานกับใครดูภาษีให้เป็นอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกก๊อปมานะคะก๊อปมาแล้วก็ให้ทีมกลุ่มพวกแม่บ้านด้วยกันเนี่ยพวกเมียฝรั่งด้วยกันมันมีชมรมอยู่นะคะอ่านหนังสือไม่ออกแต่ต้องอ่านภาษาไทยออกเล่น Facebook เป็นไม่งั้นเจอฝรั่งได้ไงถูกปะนะนี่คือตัวต่อสำหรับเรื่องวันนี้เราเรื่อง taking over business นะคะสิ่งที่คุณต้อง ทำก็คือคุณต้องมีทนายความนะคะปกติเราก็มีทนายความอยู่แล้วถูกไหมคะเพราะคุณ อย่างทนายความฝั่ง immigration อย่างคุณแก้วเนี่ยเขาก็จะมี business lawyer ของเขาที่เป็นเครือของเขาช่วยกันอยู่อย่างฝั่ง Oregon Portland Washington ก็เป็นเซตของคุณแก้วไปเลย เขาก็เราก็ recommend ไปหาเขาก็ให้เราเลือกว่า คุณแก้วคุณตุ้มคุณกรณ์คุณคิดคุณอะไรฝรั่งเยอะแยะเลย ทนายความหรือทนายที่ไทยอะ ฝั่งทนายที่ไทยก็มีนะคะที่ทำเรื่องมา เอาที่สบายใจส่วนใหญ่ถ้าแหวนจะทำ E210 ก็เป็นกลุ่มของลูกค้าของตัวเองจริงๆนะคะไม่ค่อยรับเคสนอกเท่าไหร่เพราะไม่รู้จักกันแล้วอีกอย่างก็ ถ้ารู้จักกันมาก็คือแบบต้อง build ความสัมพันธ์กลายเป็นพี่เป็นน้องแล้วรู้จักกันมานานแล้วก็ช่วยกันทำวีซ่าลงทุนนะคะแต่กลุ่มลูกค้าเราเนี่ยเราดูแลเขาให้หมดเลยอย่าง บางทีก็ช่วยหาทนายความให้บางเรื่องนะคะบางเรื่องเราก็ไม่ยุ่งนะคะแต่ก็คือ ส่วนใหญ่ที่อยู่ด้วยกันมาก็คือเขาน่ารักนะคะเขาเป็นคนใช้ได้เราทำธุรกิจเราอยู่กับเรานานนะคะเราอยู่ดูแลกันและกันเพราะว่าเรามองว่า คนที่เป็นลูกค้าเราเป็น business partner เป็นครอบครัวนะคะเราไม่ได้มองว่าเป็นแค่ลูกค้าถ้ามองเป็นแค่ลูกค้าอยู่ด้วยกันไม่นานนะคะเพราะว่าความสัมพันธ์และการติดต่อประสานงานมันไม่ใช่บางทีก็มี referral มาอย่างกลุ่มรุ่นพี่สวเงี้ยเราก็ดูแลกันไปกินข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยก็ฝากกันมาฝากฝังกันมานะคะแต่ธุรกิจก็คือธุรกิจแต่ก็คืออาจจะช่วยพี่เขามากหน่อยเพราะว่าเขาเป็นสวใช่ไหมคะดูแลกันมีส่วนลดมีอะไรให้ตามภาษานะคะมันไม่ทำให้เรารวยขึ้นหรือจนลง you know อันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะการทำธุรกิจแต่อย่างน้อยต้องมีกำไรถูกไหมคะอย่างลูกค้าที่รู้จักกันเนี่ยสนิทๆเนี่ยไม่จ่ายค่าบริการมา2ปีแต่ก็ไม่รู้จะยกเลิกได้ไงเพราะว่า เขาเป็นคนดีอะเขาเป็นคนน่ารักเราก็บอกเขานะพี่ เปิดร้านอาหารพี่จ้างเด็กเสิร์ฟไม่มีใครมาเสิร์ฟให้พี่ฟรีนะ เราก็เหมือนกันเรางานบริการใช่ไหมคะเราทำบัญชีเงี้ย ไม่มีใครทำงานให้เราฟรีแล้วเราต้องขึ้นเงินเดือนให้น้องแล้วต้องมีโบนัสให้เขาเวลาทำงานเยอะโดยเฉพาะว่าเราเป็น on call 24 hours ใช่ไหมคะเรามีออฟฟิศที่กรุงเทพแล้วก็น้องๆที่อเมริกาก็กระจายหลายๆรัฐใช่ไหมคะทีมลูกน้องเราใช่ไหมคะเราเป็นพาร์ทไทม์เงี้ยก็ step up แล้วก็จ้างคนเพิ่มไม่ใช่ว่ารับงานมาไม่จ้างเพิ่มไม่ใช่เปิดเรื่อยๆ and ก็อย่างก็คุยกับทีมไทยอะถ้าน้องๆ overload เราก็จ้างคนเพิ่มนะคะมาช่วยกันนะคะเราไม่อยากให้เขา overload เราก็เป็นคนทำงานมาก่อนเราทำงานประจำก่อนเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ จริงๆแล้วตัวเองทำงานประจำมาตลอดตั้งแต่อยู่กรุงเทพจนมาถึงอเมริกานะคะอย่างรับทำบัญชีเนี่ยคือเป็นฟรีแลนซ์นอกนะคะมาเป็น10กว่าปีแล้วแล้วเป็นนักโดยตัวเองเป็นนักอาชีพเป็นนักบัญชีค่ะนะคะพื้นฐานคืออุตสาหกรรม heavy heavy metal ก็คือเป็นสาวโรงงานนะคะอันนี้คือ background แล้วทำไมแหวนเพชรมาทำร้านอาหารจริงๆแหวนเพชรไม่ใช่แค่ทำร้านอาหารแหวนเพชรทำธุรกิจได้ ทุกอย่างนะคะแต่โฟกัสกับ small business ทั้ง wholesale retail นะคะแล้วก็บริการต่างๆนะคะ ไม่ได้เน้นเฉพาะร้านอาหารนะคะก็อยู่ที่เขามายังไงเราก็ดูแลเขาอย่างนั้นนะคะอันนี้เรื่องจริงสำหรับการ take over ธุรกิจก็เป็นประสบการณ์ที่ได้ทำงานร่วมกับทนายหรือตัวเองเห็นเคสจริงแล้วก็ต้องไปแก้เพราะว่า ไป take over business เนี่ยปัญหาที่ตามมา1 payroll tax นะคะถูกตรวจสอบย้อนหลังนะคะ sales tax ไม่จ่ายถูกตรวจสอบย้อนหลังเราต้องไปทำเรื่องประนอมหนี้ให้เรื่องขอผ่อนเยอะแยะเราต้องสร้างทีมขึ้นมาแก้ปัญหาให้น้องๆนะคะอย่างที่เรารับเคสมาเนี่ยบางทีก็แบบจู่ๆได้รับจดหมายมาจาก state ไม่จ่าย withholding tax อย่างเงี้ยแบบใช่เหรอทำไมทำธุรกิจทำยังไงไม่มีนักบัญชีบัญชีไม่มี record keeping เลยทำได้ไงทำธุรกิจที่อเมริกาพึงระวังนะคะที่อเมริกาไม่เหมือนบ้านเราที่อเมริกาเขาไม่ได้ disclose information นะคะว่าทำเว็บไซต์ของ small business เหมือนบ้านเราที่เป็น กรมทะเบียนการค้าใช่ไหมคุณไปซื้อธุรกิจได้แต่คุณรู้ไหมงบมันจริงหรือเปล่าเราเป็นที่รู้กันนะใช่ไหมแล้วอยู่เมืองไทยมาก่อนใช่ไหมบัญชีมีกี่เล่มนะคะ no comment ค่ะ no comment นี่เป็นเรื่องจริงนะแม้กระทั่ง public เราไม่ได้ดูผิดนะคะเราวิเคราะห์ตามวิพากษ์วิจารณ์ตอนอยู่กรุงเทพเนี่ยก็คือ ตัวเองก็เป็น Chief Accountant แล้วเราก็ประสานงานทางรัฐบาลแล้วประสานงานแล้วก็คุยกับ shareholder โดยเพราะว่าส่วนใหญ่ตัวเองทำบริษัทต่างชาติต้องคุยกับนายฝรั่งนายญี่ปุ่นถูกไหมคะอะฮะเรื่องเนี้ยเราก็ต้องคุยเขาแต่ถ้าทำกับญี่ปุ่นค่อนข้าง straight forward คือตรงไปตรงมาอย่างบริษัทที่เราทำดูแลงบอยู่ก็คือBig Four ที่มาตรวจสอบบัญชีนะคะแล้วก็ค่อนข้างจะตรงมากนะคะก็คือถูก train มาอย่างนี้อะนะคะก็คืออย่างบริษัทก่อสร้างก็เป็นผู้สอบคนไทยเงี้ยก็คุยกันได้นะคะแต่ก็คือไม่ grey มากเราก็ดูเราก็เลือกเอาตัวอย่างที่มาใช้ประยุกต์ใช้ใช่ไหมอย่างหลักการบัญชีที่เมืองไทยกับอเมริกาหลักการเดบิตเครดิตเหมือนกันนะคะแต่ rule ไม่เหมือนกันแค่นั้นนะกฎไม่เหมือนกันใช่ไหมไม่ได้ยากเพราะฉะนั้นทีมเราก็อยู่บัญชีไทยแล้วก็สอนเอาเพราะว่า basic ก็คือต้องแม่นเรื่อง basic ของบัญชีใช่ไหมเราก็สอนได้อย่าง เราเน้นนักเด็กจบใหม่มาเพราะว่ามันสอนได้สอนง่ายแต่ ก็ถามว่า คนเก่งๆที่มาทำงานกับเรามันก็มีนะคะแต่ก็คือ มันก็มีข้อดีข้อเสียคนเก่งจะอีโกสูงนะคะแล้วก็ ไม่ค่อยซื่อสัตย์แต่คนซื่อสัตย์ก็ดีคนเก่งก็ดีแล้วพอยุคพวกนี้ทำงาน2-3ปีเขาไปเปิดสำนักงานซึ่งเราก็สนับสนุนแต่เด็กๆที่ออฟฟิศเรายังไม่มีใครไปเปิดสำนักงานเราไม่คงไม่คิดไปเปิดสำนักงานถามน้องๆเหมือนกันนะคะสรุปนะคะเรา taking over business ก็คือถ้าจะปรึกษากับทีมเราอย่างทีมบัญชีไทยเนี่ยเขาคุยได้ระดับหนึ่งเรื่องภาษีก็ต้องมาหาแหวนเพชรนะคะแต่ตอนนี้เขาก็เริ่มชำนาญเรื่องpayroll tax เรื่อง tax นะคะเราจะมีทีมดู research นะคะกลุ่มลูกค้าใหญ่ๆของเราอยู่ Washington State Oregon ฝั่งแคลิฟอร์เนียนะคะฝั่ง East Coast ก็มีแมริแลนด์เวอร์จิเนียมีหมดนะคะตอนนี้ก็กระจายมั่วไปหมดเลย ว่า รู้กฎระเบียบ well ดีไหมไม่รู้อ่ะไม่จำด้วยแล้วก็เวลาจะทำอะไรจะ research นะคะจะมีโค้ช backup อย่างเรื่อง payroll tax เรื่องอะไรเรื่อง sales tax เนี่ยพวกเราเข้าไปได้หมดแล้วอีกอย่าง sales tax อ่ะค่อนข้างจะ universal เนาะ system เหมือนกันนะคะเราเข้าไป state ไหนหน้าตาก็คล้ายๆกันเนี่ยอย่างมีรับลูกค้าใหม่ยิ่งเจ้าของไม่ค่อยรู้เรื่องเงี้ย แต่จริงๆแล้วกลุ่มลูกค้าที่มาหาเราก็คือ ไม่รู้เรื่องจริงๆนะคะนี่คือโฟกัสแล้วเขา ให้ความมั่นใจว่าคุณดูแลบัญชีให้เรานะเขาจะไปทำอาหารเขาจะดูแลร้านนี่คือกลุ่มลูกค้าที่ ทำงานร่วมกับเราได้ดีนะคะแต่ถ้ากลุ่มรู้แล้วเนี่ยเขาจะไม่มาจ้างเราหรอกเขาทำบัญชีเองนะคะก็มีหลายรายซึ่งเราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะก็คือเราอยากให้ความรู้เนี้ยอย่างบางคนเนี่ยก็ทำกับเรา 2-3 ปีแล้วไปทำเองนี่ก็ดีนะคะเพราะเรามีปูพื้นให้คุณไปทำต่อนะคะไม่ห่วงไม่ว่า กลับมาถามปรึกษาได้บ้างนะคะโพสในฟอรัมนะคะเรายินดีช่วยนะคะ ตอนนั้นก็ business taking over ก็ดูให้ดีๆนะคะมีทนายเข้ามาเกี่ยวข้องเราเอกสารเรา list ให้แล้วคุณต้องใช้อะไรนะคะคุณต้องเตรียมตัวโดยเฉพาะน้อง E1 E2 แต่ก็คือมันไม่ใช่ว่าคุณไปซื้อธุรกิจจะทำได้ง่าย สร้างธุรกิจเองหรือเปิดบริษัทเองก็ได้นะคะแต่ก็คือว่า ใช้เวลาหน่อยอย่างไม่เกินเดือนถ้าอย่างเป็นคนไทยมาเนี่ยไปขอ EIN ก็เดือนหนึ่งเพราะว่าต้อง fax paper ไปนะคะเนื่องจากคุณไม่มี อะไรนะไม่มี SSN ก็ขอออนไลน์เดิมไม่ได้นะคะคุณทำได้หมดค่ะคุณทำได้หมด คุณไม่ของธุรกิจได้ 100% สำหรับ E1 E2 นะคะ โอ้ Happy Thursday นะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพนะพี่นัทสวัสดีค่ะ อาโลคยาปรมาลภากันทุกคนนะคะ แล้วก็มีความสุขในทุกวันนะอันไหนมีความสุขให้ทำนะคะแต่อย่าผิดศีลมันไม่ดีนะคะก็คือ ศีลข้อไหนก็ช่างเถอะ นะคะก็คือไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะ ไม่สร้างทุกข์ให้คนอื่นโดยเฉพาะคู่สมรสนะ เรื่อง ไม่ซื่อสัตย์เนี่ยมันไม่ดีนะคะหรือ ไปโกงคนอื่นมันก็ไม่ดีนะคะหรือไปเอาสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเองมาก็ไม่ดีนะคะเราเป็นคนพุทธหรือศาสนาใดก็ตามหรือไม่นับถือศาสนาเราทำอะไรได้อย่างนั้นนะคะพึงทราบไว้นะคะแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะดูแลสุขภาพทุกคนแล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ พี่แนทสวัสดีค่ะ